สวัสดีครับ ผมวิทย์นะครับ จากเพจพ่อหนุ่ม วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง Pangya Offline มันทำยังไง ไปดูกันเลย ก่อนอื่นผมขอออกตัวเลยนะครับว่าผมไม่ได้เก่งเรื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับผมผมไม่ได้เป็นนักโปรแกรมเมอร์ ซึ่งบางคำพูดที่ผมพูดไปเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดนะครับผมมันอาจจะไม่ถูกต้องก็ผมขอประทานอภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะครับผม การลง Pangya Offline ครั้งนี้ผมอะได้หยิบมาจากช่องโน้นบ้างช่องนี้บ้างช่องนั้นบ้างนะครับ ผมคิดว่าผมจะมาทำในสไตล์ของผม ซึ่ง มันอาจจะเข้าใจง่ายกว่าเดิมหรือว่ามันอาจจะเข้าใจยากกว่าเดิมเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองไปดูเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เพื่อนๆโหลด Pangya เอส แปด มานี่ครับผมที่ผมแนบลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับผมก็โหลดมาเลยแล้วก็มาแตกตามปกติครับผม มาแตกไฟล์ <laughs> แตกไปเลยครับผมใช้เวลานิดนึงนะคือไฟล์ประมาณสองกิกครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมเราเข้าไปที่ Setup ครับผมอันนี้ สี่โฟลเดอร์นี่ผม จัดไว้ให้แล้วนะครับอันดับแรกเลยนะให้เข้าไปที่ Setup ครับ ลงโปรแกรมนะครับผม XAMPP นะครับผม แล้วก็ MySQL นะผมแนะนำให้เป็นเป็นเวอร์ชัน หกจุดสาม นะครับผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ใหม่กว่านั้นก็ไปหาโหลดในเว็บเลยครับก็ให้เพื่อนๆลง MySQL นะครับผม ปกติเลยปึ๊บลงไปเลยครับผมไม่ ตามปกตินะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับในการลงไอ้ MySQL นะ MySQL นี่ก็คือเป็น ระบบฐานข้อมูลแล้วกันเนาะปิดไปก่อนก็ได้ครับผมแล้วก็ลงตัวนี้ครับผม อ่าให้มันให้ปิดไอ้ตัวนี้ก่อนนะ ยู เอ ซี ครับผมซึ่งมันมี คีย์ลัดอยู่นะพี่เพื่อนๆพิมพ์ไปตรงนี้เลยครับผม ยู เอ ซี มันก็จะขึ้นมาเลย เพื่อนๆปิดครับผม โอเคไปเนาะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บใช่ไหม กด next ครับผมอ่ากดไปเลย ก็ให้มันเป็น default ไปแล้วกันเนาะ English ถามว่าจะเอาตัวนี้ไหมก็ติ๊กออกไป นะครับผมรอสักพักนะผมสักครู่นะ รอสักสองข้างครับผม อะไรวะสักครู่ไงบาย พอลงเสร็จแล้วนะครับผมก็มันถามว่าจะให้เรากดเปิดเลยหรือเปล่าก็เปิดไปครับผมไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ ลองกด Apache Start สองตัวนี้นะครับผม Apache แล้วก็ MySQL ครับ โลไป โอเค หลังจากนั้นนะครับผมให้กลับ มาที่ Server ให้เข้ามาที่ Apache ครับผม Apache Server นะครับผม ให้ก๊อปตัวเนี้ย ไปที่ ที่เราลงเมื่อกี้นะ นี่ครับผมตัวนี้นะ ไปที่ htdocs นะครับผม นะครับผมวางเลยนะ วางเลย เพื่อนๆทำตามผมไปเลยก็ได้นะครับผม อ่า ไปตามทีละ step step นะ เพราะว่าถ้าเกิดข้าม step ไปเงี้ยบางทีมันจะ error มันจะอะไรอย่างงี้นะ ตัดปัญหาในสิ่งนั้นไปนะครับ หลังจากนั้นให้เข้ามาที่ MySQL ครับผม นะ ให้เพื่อนๆกดที่เลขบวกเนาะ ก็อันนี้ก็จะตั้งชื่อเป็น Pangya แล้วกันเนาะ ก็อันนี้ก็ ไม่ต้องไปแก้อะไรมันนะครับ กดโอเค ให้ผมไม่ได้ยังเนี่ย อ๋อ ยังไม่กด โอเค แล้วกด double click เข้าไปนะครับ ผมก็กด continue anyway ครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับผมก็ ให้เพื่อนๆลดตรงนี้ไปก่อนนะ มันจะขึ้นมาประมาณนี้เนาะ ให้กดคลิกที่ create schema นะครับผม schema นะครับผมก็ ให้ตั้งเป็น Pangya เนาะ ผมสำหรับผมนะตั้งเป็น Pangya แล้วกันเนาะ เลือก server default ไปนะครับผม apply นะ apply แล้วก็ finish ครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เพื่อนๆ คลิกที่ server ตรงนี้ครับผม data import นะครับผม เลือกอันนี้นะ อันที่สองนะครับผม แล้วก็ เลือกที่ อืม ครู่ครับผม data เลือก ตัวนี้ก่อนนะครับผม ตัวล่างก่อนนะผม ตัวที่ชื่อยาวๆครับผมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาชื่ออะไรนะ เลือกไฟล์ตรงนี้เนาะ ให้เลือกที่ Pangya ครับผมเนาะ Pangya นะ กด start import ครับผม กดโอเคไปเลย เราไม่ใส่รหัสอะไรไว้นะ รอสักครู่ครับผม เพื่อนๆเห็นไหมครับผม มันคิดว่ามันเขียนว่า finish ใช่ไหมครับผม สำหรับใครที่ลงตัวนี้แล้วขึ้นว่า error นะครับหนึ่ง error สอง error หรืออะไรก็ตามนะ ให้เพื่อนๆทำ step นี้ให้เสร็จคือจำเป็นนะครับผมที่เราจะต้อง import data server ให้ได้ก่อนเนาะ สำหรับผมนะผมผมคิดว่าถ้าเกิดมัน error นะ ให้เพื่อนๆไปโหลดไอตัว ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ตัวอื่นนะไม่ใช่ หกจุดสาม นะ ให้เพื่อนๆใช้ หกจุดสาม นะผมผมเคยใช้ตัวล่าสุดมาแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ผมเลยโหลดตัว หกจุดสาม มานะ ก็ลองลองดูนะครับผม นะ หลังจากนั้นนะครับผมให้ import ตัวที่สองนะครับผม ตัวนี้อ่า แล้วก็ไฟล์เดิมนะครับผม start ครับผมอ่า อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วเนาะ ก็ติ๊กออกไป ติ๊กออกไปครับผม ไปอ่ะ Database ที่เรา import มาเมื่อกี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เข้ามาที่ server นะครับผม แล้วก็มาเราจะมาสร้าง account นะครับผมก็เข้าไปที่ users นะครับผม add account เราสร้างชื่อปังย่าเนาะทำตามผมไปเลยนะ เพื่อว่าบางทีทำเขียนชื่ออื่นมันจะงงๆนะทำเขียนตามผมไปเลยเนาะ local host อันนี้ผมใช้หนึ่งถึงแปดแล้วกันเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่าแล้วกด apply ครับผม ให้เราไปกดที่ schema privileges ครับผม กดที่ selection นะครับผม โอเค เลือกทุกอย่างเนาะ apply อ่ะเป็นไรอ่ะเดี๋ยวลองดูที่หน้าเว็บแล้วกันเนาะ เราจะเข้าเว็บ บางทีมันเออเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวลองดูอืมเอ่อ local host slash php my admin user and account นะผม ดูตรงนี้ก่อนว่าปังย่าว่าอ่า เราเช็คออกตรงนี้ก็ได้เนาะแล้วก็ go ครับผม ก็ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมในนี้มันมันกดไม่ได้เนาะ ก็ไม่เป็นไร คืออันนี้กับในนี้มันก็เหมือนกันแหละครับผม แต่แค่ผมใช้นี้เพราะว่ามันสะดวกกว่านะครับผมในการ เอ่อ สมมติว่าเราจะแก้พวกเลเวลอะไรนู่นนี่นั่นเนาะ เสร็จแล้วก็ให้พับลงไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เพื่อนๆเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ครับผม ให้เพื่อนๆเลือกอันที่สองนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมทำเขียนตามผมทุกอย่างเมื่อกี้นะ เขียนตามผมทุกอย่างเมื่อกี้เอ่อปังย่าแล้วก็รหัสหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องแก้อะไรเลยในนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเขียนอย่างอื่นนอกจากผม ที่ต้องแก้ก็คือเข้าไปที่ config ครับผม database นะครับผม name ก็คือตัวนี้ แล้วก็ account เรานะครับผม username ครับผม ปังย่านะครับผมในข้างในนะ เนี่ยเนี่ยไอไอตรงเนี้ยสักครู่ครับผม ไอตรงเนี้ยที่เพื่อนเพื่อนเขียนที่เพื่อน add account มาให้เขียนเป็นชื่อเพื่อนๆนะครับผม แล้วก็รหัสนะครับผมเอ่อแล้วก็เกมเซิร์ฟเวอร์ครับผม เหมือนกันนะ config เลื่อนลงมาดูครับผม เนี่ยผมแก้ครับผมเนี่ยเนี่ยปังย่าปังย่าแล้วหนึ่งสองสี่หกเจ็ดแปดนะครับผม เช่นเดียวกันกับล็อกอินกับอันสุดท้ายนี่นะครับผม เข้าไปเปลี่ยนนะครับผมนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ setup อีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ Project G version นะผม เราจะมาอัปเดตเป็นเวอร์ชันแปดจุดสองสี่ เนาะ ให้ก๊อปนี่ไปเลยครับผม มีพี่ในช่อง YouTube เขาเขียนไว้ให้เลยครับผมก็ไปโหลดมานะผมจะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองนะเสียเวลาครับผม ก็เข้าไปที่ Pangya แล้วก็ Tables ครับผม เข้าไปที่ Pangya config ครับผม Pangya config อยู่นี่ให้กดตรงนี้ครับผม edit นะ ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเนาะเลื่อนไปก่อนเลื่อนทิ้งก่อนครับผมปึ๊บ เห็นไหมครับผมมันเป็นในนี้อยู่นะ ปึ๊บกด enter หนึ่งครั้งปึ๊บกดวางนะครับผมปึ๊บ อ่า กด save ครับผมให้ตัวไฟฟ้าเนี่ย save ปุ๊บ ให้มันขึ้นเขียวสองอันนะครับผมถ้าเกิดอันนี้มันไม่เขียวสองอันมันแปลว่าอะไรเอ่ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บ error code นะให้เพื่อนๆเข้ามาที่ preference นะครับผม น่าจะอยู่ช่วงไหนเอ่ย เนี่ยเอาตัวนี้ออกนะครับผม save update นะครับผมลองออกเข้าใหม่หนึ่งทีนะมัน ครั้งหนึ่งนะครับผม มันเป็นเห็นไหมมันเป็นเวอร์ชันแปด แปดห้าหนึ่งนะครับผมแต่มัน มันแก้มันพิมพ์เลยไม่ได้นะมันเราต้องมาแก้โดยคำสั่งพิมพ์ใช่ไหมล่ะ กดไป ปุ๊บ สายฟ้า อ่าโอเคครับผม เสร็จแล้วนะครับลองเข้าเกมดูเนาะ อันนี้มัน save ของมันแล้วใช่ไหมครับผม ลองเข้าเกมดูครับผมเราเปิดเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาก่อนครับผม สี่ตัวที่เราต้องเปิดก็คือเปิดตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับผมอ่า ไป อันนี้น่าจะได้แล้วครับผมถ้าเกิดมันขึ้นบรรทัดเดียวในเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะมันจะได้ครับผม port port เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับผมโอ้ชอบจริงเลขนี้นะ อ่าเปิดอันที่สองมา อันที่ สามมา อันที่สี่มาอ่าโอเคไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหม อะไรของฉันแล้วผมปิดผมปิดเสียงไว้แล้วกันเนาะเผื่อเพื่อนๆ เผื่อมันจะดังไป อ่าหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเข้ามาที่เอ่มเอ่ม Pangya ครับผม เข้าตัวตัวนี้นะ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งนะครับผม เข้าไปเลย อ่าถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้นะ มันให้เรากดอัปเดตใช่ไหมล่ะแต่เราไม่ต้องกดอัปเดตนะครับผมให้กดที่ Setup ครับผม Regedit Project นะครับผมนี่ครับผมกดทิ้งที่ปึ๊บ ภาพ ลองอีกครั้งนะครับผม อย่าไปเข้าตัวอัปเดตนะผมให้เข้าตัวพวกนี้นะ ไม่น่าจะเป็นปัญหาแล้วครับผมน่าจะเข้าได้แล้ว อ่าซึ่งการเข้ามาครั้งนี้นะครับผมคือ พิมพ์อะไรก็ได้ครับผมผมตอนผมมาคือหนึ่ง หนึ่งสองตัวแล้วกันนะครับผมหนึ่งสองตัวคือตอนนี้เราสร้าง Account ได้เลยในนี้ผมไม่ต้องเข้าหน้าเว็บไม่ต้องทำอะไรเลยนะ สร้างได้จากตรงนี้เลยนะครับผม ผมจะให้หนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งครับผมข้างล่างนะกด enter ไป อ่าเห็นไหมได้ละ นี่ต้องสี่ตัวปะ น่าจะสี่ตัวนะผม Confirm อ่านี่ใช้ชื่อนี้ใช้ได้นะผมถ้าเกิดสองตัวล่ะ อ่ามันบอกต้องสี่ตัว ปึ๊บ โอเคครับผม ตัวอะไรก็ได้นะใส่ไปครับผมหน้า เซิร์ฟเวอร์นี่คือผมแนะนำให้เข้าอันที่สองอันที่สามนะครับผมอันนี้มันเป็นสำหรับ rookie ครับผมมัน จะไปหาทำครับผม ก็เข้าตัวสองกับสามนะครับผม อืมเราจะเข้ามาก่อน เข้ามาดูก่อนว่าเล่นได้ไหมอ้าวเข้าไปนะ เอ่อตัวแพ็คแพ็คเกมตัวนี้นะผม add ไอ้นี่ไว้ให้แล้วนะครับผมโลโก้ลมให้มันหายไปนะครับผมแล้วก็ add โซน Pangya Zone ไว้ถ้าเกิดใส่การ์ดคาร์ดี้ Pangya Zone มันจะใหญ่แต่ผมจะทำให้ดูแล้วกันเนาะ ออกก่อนนะครับผมออกไปก่อนเลย นะครับเราก็มาที่ตัวนี้ก่อนนะ เอ่อเราจะเป็น จี เอ็ม ใช่ไหมครับผมเราก็ต้องเสกของได้ใช่ไหมก็จะมาที่ Account นะครับผม เมื่อกี้ ตรงกดตัวนี้ครับผมปึ๊บ อืม เมื่อกี้เราสร้างไว้ตัวเดียวใช่ไหม ไอ ดี หนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับผมตัวนี้นะเราเลื่อนไปทางขวาครับผมเรามาที่ เรามาที่ capability นะ เลือกเป็นสี่ครับผมอันนี้เราสามารถใส่ค่าได้เลยเนาะ แล้วก็ enter หนึ่งครั้งนะแล้วก็ apply นะครับผมอ่ากด apply แล้วก็ finish ครับผม หลังจากนั้นนะครับผมเรามาดูที่เวลแล้วกันเนาะ เวล อยู่ที่ user info ครับผม ก็ดูให้ดีนะผมว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเนาะ คือเรามาจะ up level ก่อน level ก็จะเป็น max เท่าไหร่ไม่รู้แต่พี่เขาบอกว่าให้ใส่หกสิบนะก็ใส่หกสิบไปก่อนครับผม แล้วก็ ปังเรา add ปังไปด้วยเนาะนี่คุกกี้ก่อน คุกกี้ก่อนนะผมคุกกี้ อยู่ช่องสุดท้ายนะผมถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เห็นนะให้กดดูตรงนี้ครับผมเนี่ยเนี่ยช่วงช่วงเนี่ย บางทีมันมันบังครับผมมันมันมาไม่ถึงเห็นไหม บางทีมันมาไม่ถึงให้เพื่อนๆดูดีๆแล้วกันเนาะ ปึ๊บ enter ไปครับผมแล้วปังอยู่ไหนวะเนี่ยอ่าปังอยู่นี่จริงๆเราไม่ต้อง add ใส่ก็ได้เพราะว่ายังไงเราต้องเสกของอยู่แล้วเนาะ enter หนึ่งครั้งแล้วก็ apply แล้วก็ apply ครับผมอ่ะเราลองเข้าไปดูนะ เราจะเสกของได้หรือเปล่าคำสั่งเสกของ ทำยังไงใช่ไหม หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะตั้งง่ายๆไว้ก็ได้ไม่จะเป็นไรใช่ไหม ดูมาหรือเปล่าอ่าเห็นไหมครับผมเราเสกคุกกี้มาแล้วใช่ไหม เสกปังจริงๆก็คือจะเป็นคำสั่ง ทำให้ดูเฉยๆครับผม ให้เข้าไปที่ล็อบบี้นะผม นี่นะ คำสั่งเสกของอ้าว ทำไมไม่แค่เนี้ยเอาไม่เป็นไรหรอกครับผมเราก็ลองเพื่อนๆลองไปใส่ดูหกสิบห้า เจ็ดสิบอะไรก็ว่าไปนะ อันนี้มันหกสิบใช่ไหมมันมันจะ เป็นแค่ยศอีสับปะรดใช่ไหม เพื่อนๆก็ไปใส่ค่าเจ็ดสิบก็ได้ครับผม เปิดมาเลยครับผม อันนี้คือวิธีการ add เอ่อ item เบื้องต้นนะผมผมไม่ลงลึกนะ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์พี่พี่ลิกไว้แล้วกันเนาะพี่ลิกแกทำละเอียดอยู่นะการ add อะไรพวกนี้นะ อันนี้ผมขอยืมพี่ ซี เอ็น โอ มาแล้วกันเนาะคือผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่คือแกแจกไว้นะผมนะก็ มี ประโยชน์ครับผม การ add นะผมเบื้องต้นนะผมให้พิมพ์นะผม slash นะครับผมแล้วก็ give item นะครับผมเว้นวรรคหนึ่งที username ครับผม username ของเราก็คืออะไรครับผมหนึ่ง สี่ตัวใช่ไหม เนี่ยครับผม nickname นี่หว่าเออนั่นแหละ nickname ครับผมไม่ใช่ username ครับผม nickname nickname username nickname เหมือนกันแหละ แล้วก็ code ไอ ดี ก็คือ code ไอ ดี ก็คือ item code ไอ ดี ครับผมคือเนี่ยครับผม ไอ ดี สมมติว่าเราจะเอาคาลิปเปอร์ครับผมเราก็ต้องใส่ตัวนี้ไป นะครับผมเราจะเอายาลงยาลมอะไรเงี้ยใส่ไปนะผมเอ่อผมจะลองนี่อันนี้คือคาร์ดี้ครับผม หนึ่งใบนะครับผม เก้าหนึ่งหนึ่งสามเว้นวรรค แล้วก็จำนวนนะผมผมขอหนึ่งสองใบแล้วกันสองใบกด enter หนึ่งครั้ง อ่าเขาถามว่าจะเอาจริงๆหรือเปล่า กด slash แล้วก็ตัว y ครับผม enter อ่าเราก็จะเข้ามาผ่านในเมลนะ ปั๊บ อ่าเราก็ได้คาร์ดี้มาแล้วสองใบขอใส่คาร์ดี้ก่อนแล้วกันเนาะ เอาใส่ใบเดียวกันนะ ปึ๊บ อ่าใหญ่แล้วครับผมเห็นไหม ปังย่าโซนใหญ่ละ ต่อไปนี้ก็คือการ add ลมนะครับผมก็เราสามารถใช้คำสั่งของ จี เอ็ม add ลมได้เลย จะว่า add นะครับผม wind ลมนะครับลมก่อนนะลมหนึ่งลมสองลมสามแล้วก็ว่าไปนะเราในที่นี้เราจะใช้ลมหนึ่งเนาะ แล้วก็องศาครับผม สูเอาประมาณห้าสิบแล้วกันเนาะลองห้าสิบ คือผมจะบอกตรงนี้นะครับว่า เวลาเรา add ลมนะเวลา add ลมเข้าไปอะองศามันจะไม่ใช่เหมือนที่เราวัดในเกมตัวเกมของจริงนะสมมติเราใช้ห้าสิบเนี่ยมันจะไม่มาห้าสิบองศาเนาะมันจะไปองศาไหนของมันเพื่อนๆก็หาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมห้าสมมติเราจะหาเก้าสิบองศาเนี่ยมันจะเท่าไหร่เอ่ยก็ลองดู ประมาณนี้ไหมอ่าประมาณนี้สมมติเราเกิดใช้ลบล่ะลบหกสิบล่ะ มันก็จะไปฝั่งโน้นเห็นไหม ไปเล่นๆดูนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะก็เดี๋ยวผมจะ ไล่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับการเข้าเกมเนาะให้เข้าตัวไหนก่อนนะ การเข้าเกมนะครับผมก็ ให้เพื่อนๆเข้าตัวนี้ก่อนนะครับผม exam นะครับผมเข้านี้ก่อน exam ครับผม start start สองตัวนี้นะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ server ครับผม เข้าตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ ตัว นี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมหลังจากนั้นให้เข้าตัว เกม Pangya ได้เลยครับผม เนาะ โอเคนั่นแหละครับผม อ่าแล้วก็ นี่ครับผมอันนี้ก็คือผมจะ ทิ้งไว้ให้ด้วยในในไฟล์นะผมก็คืออย่าลืมนะผม give item แล้วก็ username ก็คือ nickname ของเรานะผม nickname ของเรานะ เอ่อแล้วก็โค้ด ไอ ดี ของ item code ไอ ดี เดี๋ยวถ้าเกิดผมจะเขียนนะก็คือไอตัวพวกนี้นะผมเว้นวรรคแล้วก็ เอ่อปริมาณนะผมหนึ่ง สอง สามชิ้นห้า หกชิ้นแปดชิ้นอะไรก็ก็ใส่ไปแล้วก็ slash แล้วก็ yes ครับผม ก็คือ คาร์ดี้พวกนี้ครับผมแคดดี้เดี๋ยวแคดดี้มันก็จะมีพวกนี้ผมถ้าเกิดจะ add ใส่นะครับผม นี่นะครับผม เพื่อนๆจะ add ใส่ตัวไหนก็ลอง add add ดูครับผมแล้วก็แหวนมัสคอตอะไรเงี้ย ก็ลองลองดูนะผมการ์ดเกิร์ดนู่นนี่นั่นนะหรือไม่ก็ผมจะแนะนำนะครับผม พี่ลิกนะ แกสอน add item ไปแล้วครับผมคือไฟล์เดียวกับตัวที่ผมเอามาเลย นะครับผมนี่ครับผม add ของ item Pangya Offline นี่ครับผมนะลองเข้าไปดูครับผมเนี่ยแกจะ มัน add ข้างนอกเหมือนกันนะผมแกจะ add จากข้างนอกเลยละเอียดดีครับผมแต่คือผมไม่อยากทำเพราะว่าเดี๋ยวกลัวคลิปมันมันยาวเกินไปเนาะ เพื่อนๆก็ไปลองดูทำตามแกดูนะผม เห็นป่ะผมแพ็คแกเยอะเลยครับผมอ่าลองลองดูครับผมที่ผมไม่ทำที่บอกก็คือ กลัวมันคลิปวิดีโอมันจะยาวเกินไปนะผมแค่นี้ก็ ยาวมากพอแล้วใช่ไหมสำหรับข้อมูลที่ผมได้มาเนาะก็ ผมได้มาจากหลายๆแห่งนะผมจากจากพี่ลิกด้วยแล้วครับผม เออเราก็จากคนอื่นๆด้วยถ้าเกิดผมให้เครดิตอะไรไว้นะผมกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ ไปแล้วครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ